Fix this. You already like this for good.
เขาสร้างมาเพื่อแข่งในแรลลี่เนี่ยคือมันขับโคตรดีเลยอะเพื่อนๆ โอ้ โย่สวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าคนที่กดดูคลิปนี้นะครับจะเป็นคนที่ใจรักในความเป็นแดนประดิษฐ์อย่างแน่นอนฮะอย่างที่รู้เลยเพื่อนๆว่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าทำไมผมไม่ค่อยรีวิวเป็นพวกรถญี่ปุ่นบ้างเลย
รถญี่ปุ่น high performance ก็เยอะนะครับทำไมไม่ชอบล่ะครับไม่ชอบรถญี่ปุ่นเหรอครับ
ใจเย็นก่อนนะครับจริงๆผมก็หลงไหลในเทคโนโลยีของแดนอาทิตย์อุทัยเหมือนกันอย่างปีก่อนๆพวกเราเนี่ยได้ไปทริปกับ Toyota ได้ไปลอง GR Supra เป็นคนแรกๆของประเทศถึงญี่ปุ่นเลยนะเพื่อนๆตอนนั้นเนี่ยสนุกมากๆก็มีพี่บุ๋มทาริสไปด้วยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วผมบอกเลยว่า GR Supra เนี่ยมันเป็นรถที่ดีมากอะแล้วเขาสร้างรถมาแบบนั้นน่ะคือเขาเข้าใจพวกเราไงเขาเนี่ยเหลือที่ไว้ให้โมต่อเพิ่มอีกเยอะมากๆพูดถึงตระกูล GR เนี่ยเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะยังไม่เห็นภาพสมมุติเราพูดถึง Mercedes-Benz เนี่ยแผนกที่ทำรถให้แรงของเบนซ์คือ AMG พูดถึง BMW M Division M2 M4 M6 M3 M5 อะไรก็ตามเนี่ยได้ยินเขาว่า M แล้วเนี่ยรถมันแรงแน่นอน Toyota ก็มีครับแผนกนี้คือ GR แล้ววันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนทุกคนไปสัมผัสความสนุกและเทคโนโลยีของเจ้า GR Yaris หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีสบประมาทว่าเฮ้ย GR Yaris ซื้อ Yaris คันละ2.7 ล้านบ้าหรือเปล่าซื้อเบนซ์ซื้อ BM ดีกว่าแต่ขอโทษครับยอดจองเนี่ยเกินโควต้าไปเยอะมากๆนะซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยได้โควต้าตอนแรกแค่80 คันใช่ไหมแต่ยอดจองเนี่ยประมาณ800คือยอดจองเยอะมากๆคนไทยสนใจเยอะมากๆฉะนั้นตอนนี้ใครที่ได้ครอบครองก็ยินดีด้วยนะครับเฮ้ยมี FC เราได้ครอบครองหรือเปล่ามาคอมเมนต์กันได้นะไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับว่ามันจะโหดยังไงโอเคตอนนี้ผมยังไม่พร้อมใช่ไหมผมขาดอะไรอ๋อขาดกาแฟเดี๋ยวเราไปลุยเลยก็ไปหากาแฟกินกันด้วยไป โอ้โหเพื่อนๆ cold start ยามเช้าเนี่ยเสียงมันดังมากจริงๆนะครับ <laughs> ผมก็รู้สึกเกรงใจข้างๆบ้านผมนิดหน่อยนะผมบอกเลยว่าศูนย์ toyota ที่ผมจะไปเนี่ยเพื่อนเป็นศูนย์ที่แบบใหญ่มากผมยังไม่เคยไปนะแต่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยเข้าไปแล้วน้องๆโรงแรม อย่างกับห้างหรูเลยแถมมีสตาร์บัคด้วยอันน่ะพูดมาแบบนี้แสดงว่าผมต้องได้กินฟรีแน่เลย <laughs> แต่นั่นก็ไม่น่าสนใจเท่าสิ่งที่เรากำลังจะไปใช่ไหมครับกับ GR Yaris มันเท่อะเกียร์มันนวลนะผมรู้ว่าเพื่อนๆรออยู่นะแล้วก็คิดในใจเมื่อไหร่จะไปสักทีเนี่ยได้ครับเพื่อนๆครับโอเคงั้นไม่พูดเยอะเลยครับไปกัน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับที่ Toyota Buzz ตรงวิภาวดี ตอนแรกผมมองอยู่ข้างนอกนะ ที่นี่มันดูแบบใหญ่โตโหฬารมาก ที่ผมบอกว่าจะพามารีวิวเจ้าโหด GR Yaris ที่เพื่อนๆหายากมากติ๊งอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะขอพาทัวร์ข้างในก่อน เพราะเขาว่ากันว่าที่นี่นะเป็นโชว์รูมรถที่หรูที่สุดยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะเพื่อนอ้อแล้วตอนแรกผมขับแลมโบมาใช่ไหมเพื่อนที่ผมบอกว่าวันนี้เราไม่ต้องไป drive thru Starbucks แถวบ้านเพราะว่าที่โชว์รูม Toyota Buzz ที่นี่ครับมี Starbucks ด้วยนี่นะฮะโอ้ ผมก็แอบถามมาพี่ๆครับถ้าซื้อโตโยต้าแล้วกิน Starbucks ฟรีไหมครับเขาบอกอ๋อไม่หรอกน้องไม่งั้นนะทุกคนที่นี่ก็กินฟรีเลยครับแหมน่าเสียดายจริงๆว่าไม่เป็นไรครับผมขอเข้าไปเอากุญแจแล้วก็เข้าไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของ Toyota Buzz สาขานี้ก่อนครับเพื่อนๆไปกันเลยไป ที่ผมนั่งนะเท่ารถออกหมดเลยนะเพื่อนบรรยากาศมันคล้ายๆโรงแรม 5 ดาวเพราะว่าดูความสูงเขาครับตอนแรกผมก็สงสัยนะครับว่าโหที่เนี่ยจัดโชว์รูมให้มันยิ่งใหญ่สวยขนาดนี้นะมีทั้งห้องสมุด co-working space ฟิตเนสเก้าอี้นวดร้านกาแฟสตาร์บัคขนาดนี้ที่นี่รถเขามันจะราคาแพงขึ้นไหมไม่เลยครับที่นี่ครับราคาก็ยังเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมเพื่อนๆเห็นข้างหน้าโชว์รูมใช่ไหมเขามีรถให้ test ได้ทุกรุ่นนะเพื่อนๆชอบรุ่นไหนนะครับมาลองได้ทุกรุ่นเลยนะแล้วก็มีรุ่นตัวท็อปให้ด้วยนะแล้วก็บรรยากาศที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเน้นไปในทางธรรมชาติเยอะมากๆนะแล้วข้างในก็ยังมีสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยีราฟกวางแสดงว่าที่นี่นะเขาก็รักสัตว์นะครับน่ารักจริงๆเลยนะเพื่อนทุกอย่างที่ผมพูดไปมันก็ทำขึ้นมาเพื่อตอบแทนให้กับลูกค้านะครับเพื่อนๆคิดดูแบบถ้าเกิดว่าเราเอารถมาซ่อมใช่ไหมเอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือมาเช็คระยะสิ่งหนึ่งที่เราน่าเบื่อมากๆคืออะไรครับคือการนั่งรอแต่ว่าที่เนี่ยเขามีทุกอย่างที่ทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการรอรถของเราได้ไม่เชื่อถามพี่บูมทาริสเพราะว่าผมเห็นพี่บูมเนี่ยใช้บริการทุกอย่างเลยนะครับพี่บูมครับ
Co-working space เป็นห้องสมุดอะฟิตเนสที่โชว์รูมเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ครับผมจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับนี่คือกุญแจของ Toyota GR Supra ไม่ใช่ Supra GR Yaris นะ Supra เนี่ยเราไปลองเรียบร้อยแล้วนะที่ญี่ปุ่นก็เป็นรถที่ดีมากๆนะครับอย่างที่เรารู้นะครับว่า GR เนี่ยมันก็เปรียบเทียบง่ายๆว่าเป็นแผนกเหมือน M Division ถ้าเป็น Benz ก็ AMG เนี่ยเป็นแผนก Racing ของเขานะครับและกุญแจอยู่ในมือผมตอนนี้แล้ว ไม่รู้เราจะรออะไรกันใช่ไหมครับเพื่อนๆเราไปหาเพจของเรากันดีกว่าครับผมไป เอาแล้วครับเพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังผมนะครับคือ New GR Yaris เจ้าคันนี้มันหน้าตาสวยและหล่อและดุมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครชอบรถตระกูลแนว Hot Hatch Rally ตระกูลแบบแข่ง Rally นะครับนี่เป็นหนึ่งในรถที่สมรรถนะดีมากๆข้างหน้าเขาเนี่ยมันดุและโหดมากกว่าเจ้า Yaris ตัวธรรมดาเยอะเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มาจาก Yaris ธรรมดามีแค่ 3 อย่างแล้วนะเพื่อนๆก็คือไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็กระจกข้างนะนอกนั้นเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากผมอยากให้ดูกระจังหน้าโอ้โหมันดูโหดดูดิบแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นเยอะมากและตรงนี้ทำให้เห็นตัว radiator ของเขาเลยนะซึ่งมองไกลๆเนี่ยรู้เลยว่าคันนี้มันไม่ใช่รถธรรมดาแน่ๆและคันนี้นะครับเพื่อนๆมากับแม็กสีดำ BBS ดุๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับยาง Michelin Pilot Sport 4S ให้จากโรงงาน และก็คาลิปเปอร์เบรกปั๊ม GR 4 pot จานเบรกใหญ่ๆแบบนี้นะ นี่มันรถแข่งแล้วอ่ะทุกคนครับ แล้วมาดูด้านข้างก็ยังเห็นโลโก้ GR อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วพอเราดูด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็น Yaris ตัวธรรมดาใช่ไหมมันจะเป็น 4 ประตู แล้วเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆด้านข้างมันคล้ายๆกันหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่คล้ายครับ นอกจากมันจะเหลือแค่ 3 ประตูแล้วเนี่ยด้านหลังตรงนี้นะครับมัน slope ลงทำให้รถเขาเนี่ยเตี้ยลงประมาณ 10 เซนเพราะถ้าเกิดว่าเราดูในตัวรถแข่งนะมันจะมีสปอยเลอร์ใหญ่ๆตรงนี้ขึ้นมาปึ้งเพื่อให้รับกับลมเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยมันจะเพิ่ม downforce ให้กับเจ้ารถคันนี้เพื่อจะได้กดท้ายลงนะครับทุกอย่างเนี่ยออกแบบเพื่อ aerodynamic นะครับนี่นะเพื่อนๆแล้วผมบอกเลยนะครับว่าเจ้า GR Yaris คันนี้นะครับยาวกว่า Yaris ธรรมดา 5 เซนแล้วเพื่อนๆดูข้างหลังนี่โอ้โหเขากว้างกว่า Yaris ธรรมดาอีก 6 เซนนะครับแน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยมันทำมาเพื่อการเกาะถนนและการเข้าออกโค้งได้ดีมากขึ้นฮะและด้านหลังเขาเนี่ยจะแต่งด้วยดำเงาให้มันดูดุๆรวมถึงด้านท้ายของเขานี่นะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันดูนิ่มๆใช่ไหมมันไม่แข็งแรงหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นวัสดุโพลิเมอร์ที่ให้น้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงและฝาท้ายฝากระโปรงแล้วก็ประตูของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้เหล็กนะครับแต่ว่าเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและแข็งแรงซึ่งทำให้เจ้าคันนี้น้ำหนักเบามากกว่า Yaris ธรรมดาถึง 24 กิโลกรัมมันก็หนักประมาณตัน 2 นิดๆเท่านั้นปลายท่อของเขาซึ่งเป็นปลายท่อแท้ๆและอีกหนึ่งสิ่งที่ผมปลื้มมากๆในเจ้า GR Yaris คันนี้นี่หลังคาแบบคาร์บอนไฟเบอร์อยู่ใน GR Yaris เท่มากอะ ตอนนี้ครับผมก็นั่งอยู่ภายในของเจ้าน้อง GR คันนี้เลยสิ่งหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบที่แรงที่สุดในโลก ถ้าเกิดว่าเราไม่นับ Koenigsegg Gemera ที่จะออกมาหลัก 100 ล้าน up แต่ว่าคันนี้ 2,690,000 บาทเนี่ยได้เครื่องยนต์ 3 สูบ 1.6 ลิตร รีดแรงมาได้ 260 ตัวทำ0 100 ได้ประมาณ 5 วิต้นๆคันนี้นะครับมากับเกียร์ manual 6 speed พวงมาลัยแบบสปอร์ตแปะโลโก้ของ GR พร้อมกับ multifunction ปุ่ม Start โลโก้ GR ถ้าถามว่าในหนึ่งสิ่งที่มันแตกต่างกับ Yaris ธรรมดาคือหน้าปัดของเขาเนี่ยมันก็จะคงความเป็นแบบอนาล็อกไว้ก็คือมีวัดรอบกับความเร็ว แล้วก็ดิจิตอลตรงกลาง ตรงนี้ก็ยังมีจอ touch screen นะครับ ซึ่งมี Android Auto ต่อ Apple CarPlay ได้ แค่นั้นก็พอแล้วครับเอาอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะเพื่อนๆคือเบาะของเขาเนี่ยทรงสปอร์ตเท่มากๆนะนี่ฮะแปะโลโก้ GR อีกแล้วเราจะเห็นโลโก้ GR เนี่ยทั่วทั้งคันจริงๆครับแล้วก็เป็นตะเข็บสีแดงเบาะทรงสปอร์ตก็จะแบบกระชับมากขึ้น เวลาที่เรานั่งเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยรถมันเอาอยู่นะส่วนที่นั่งด้านหลังมันก็ไม่น่าจะเหมาะกับคนตัวใหญ่นะครับแต่ว่ามันดีมากนะสำหรับการใส่ของไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าพาลูกตัวเล็กๆนั่งไปข้างหลังนะครับเอาละเราก็พร้อมที่จะลงแข่ง World Rally Championship ออกไม่ใช่นะเพื่อนๆโอ้พูดถึงอันนี้นะครับนี่นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมว่าคันนี้เนี่ยได้ป้ายเพื่อบ่งบอกว่าคันนี้ถูกพัฒนาเพื่อ FIA World Rally Championship ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงการแข่งมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยก็จะรู้ว่าการแข่งขันแรลลี่เนี่ยมันโหดมากๆนะเพื่อนๆมันเป็นการแข่งที่แบบทั้งใจคนทั้งรถมันต้องถึงจริงๆอ่ะแล้วก็อันตรายมากๆนะฉะนั้นรถที่ใช้แข่งได้เนี่ยมันต้องสุดจริงๆนะและเจ้า GR Yaris ทำมาเพื่อจุดประสงค์ใกล้ๆกัน โอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวไปลองขับกันดูดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ไปกันเลย โอ้โห ตอนนี้นะเพื่อนๆผมอยู่ในเจ้า GR Yaris ถึงแม้มันจะเครื่องเล็กๆนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าด้วยการที่วิศวกรของเขาเนี่ยดีไซน์มาจากการแข่งขัน World Rally Championship เนี่ย ผมบอกเลยว่าอย่าดูที่ขนาดเครื่องนะครับ แรงม้าเขาเนี่ย 260 ตัว ความรู้สึกของพวงมาลัยเขาคมมาก ความรู้สึกของรถเขาเนี่ย มันไปด้วยกันทั้งก้อน feel มันดีอ่ะ การเกาะถนนช่วงล่างเนี่ยทำได้ดีนะฮะ โอเค เราพูดถึงระบบขับ 4 ของเจ้านี่กันหน่อย คันนี้มันเป็นขับ 4 แบบ full time ถ้าเราอยู่ในโหมด push normal เนี่ย มันจะส่งกำลังไปที่ล้อหน้า 60 ล้อหลัง 40 มันก็ได้character ของรถขับหน้าแบบเบาๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบิดซ้ายไปที่สปอร์ตปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งกำลังไปที่ล้อหลัง 70 ล้อหน้า 30 นะครับ แน่นอนเวลาเรากด เราจะรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยมันดันเรามันดึงเราไปข้างหน้าเนี่ยซึ่งแตกต่างจากการที่เราขับโหมด normal แบบทันทีเลยเราจะเห็นว่ามันจะมีโหมด track อยู่ด้วยด้านขวานะครับเราบิดไป track ปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนการกระจายแรงบิดกลายเป็นหน้า 50 หลัง 50 แบบพอดีพอดีเลย ซึ่งนั่นมันก็จะเหมาะที่สุดนะครับในการขับใน track ในการที่จะออกโค้งเข้าโค้ง หรือว่าเปลี่ยนเกียร์อะไรเนี่ยฮะซึ่งผมบอกเลยนะครับเจ้า GR Yaris มีรุ่นน้อง 2 คนจองรถแล้วก็ได้ครอบครองไปแล้วนั่นคือเสี่ยดนกับเสี่ยแพทริกนะครับก็ยินดีด้วยเห็นว่าทุกวันนี้ไปลง track กันทั้งวัน แล้วสำหรับเพื่อนๆที่กลัวเราจะ shift ไม่เนียนสาวๆมานั่งแล้วอุ้ยแบบกระตุกมันไม่เท่นะครับไม่ต้องห่วงครับเราก็จะมี i manual transmission ตรงนี้กดไปแล้วเนี่ย shift ยังไงก็เนียน save ความหล่อของเราได้นะเมื่อกี้เนี่ยเราลองมีการเปลี่ยนเลนหรือลองกลับรถดูเนี่ยตัวถังเขาค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเพราะในระหว่างที่เขาสร้างตัวถังนี้ขึ้นมาแผนก GR เนี่ยเขาได้ spot ตัวถังเพิ่มอีก 280 จุดทำให้ตัวถังเขาเนี่ยมันแข็งแรงมากอ่ะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับในการเข้าโค้งแรงๆออกโค้งแรงๆเนี่ยสบายมากครับเพื่อนๆฮะ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินมันไม่ได้เสียงเร้าขนาดนั้นหรอกครับแต่เสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากลำโพงเป็นสเตอริโอของ engine ที่เครื่องออกมา ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ชอบไอเดียของการใส่เสียงลงในลำโพงใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Porsche แล้วก็ BMW ด้วยนะฮะด้วยกฎการปล่อยค่าไอเสียหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องลดขนาดเครื่องยนต์ลง แล้วก็ใช้เทอร์โบเพราะว่ามันทำให้สมรรถนะดีขึ้นด้วยแต่ถามว่าถ้าเกิดผมไม่บอกเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้แล้วถ้าผมแกล้งลืมๆไอเดียนี้ไปแล้วลองขับ โอ้ มันก็เร้าใจอยู่นะเพื่อนๆนะ ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยผมไม่ต้องพูดเยอะแล้ว เพราะว่าการันตีโดย World Rally Championship ขนาดนี้นะครับ แล้วรถแข่งของ Yaris เนี่ยก็ทำเวลาได้ดีมากๆในการแข่ง Rally เหมือนกันเนี่ย มาพูดถึงประเด็นที่ว่าเจ้ารถคันนี้ขับใช้งานทุกวันได้ไหมนี่นะครับผมกลับไปที่โหมด normal ขับแบบสบายๆผ่อนคลายแอร์เย็นไม่ต้องให้รอบมันสูงมากขับอยู่ที่เกียร์ 5 เกียร์ 6 ค่อยๆ cruising ไปตามถนน ซึ่งผมบอกเลยครับว่าเจ้าคันนี้นะสามารถขับได้ทุกวันไม่น่าเชื่อนะครับว่าคันนี้มี cruise control แล้วก็เรดาร์วัดระยะคันหน้าให้เราเนี่ยปล่อยเท้าจากคันเร่งแล้วก็ให้เขาขับไปเองได้เลยมันสบายขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ระบบความปลอดภัยของเขาก็คือ Lane Departure Alert กับ Steering Assist นะครับก็คือไม่ว่าเพื่อนๆจะขับแล้วเผลอเนี่ยออกไปนอกเลนเนี่ยเขาก็จะมีร้องสัญญาณเตือนเพื่อให้เราขับเข้ามาในเลนของเราได้ ซึ่งพวกนี้มันจะมีประโยชน์ในการที่ขับทางไกลๆยาวๆระบบอำนวยความสะดวกในรถของคันนี้มันก็ให้มาครบนะครับสิ่งหนึ่งที่มันให้มาเหนือกว่าเนี่ยก็คือมันจะได้ feeling ประมาณรถที่เขาสร้างมาเพื่อแข่งในแรลลี่เนี่ยคือมันขับโคตรดีเลยเพื่อนๆนะผมเนี่ยอยากจะเอาเจ้าคันนี้ไปลง track มากๆนะครับเดี๋ยว EP ไหนเนี่ยพาคันนี้ไปลง track เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับทุกคนครับ โอ้โหเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็กลับมาที่โชว์รูม Toyota Buzz แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเจ้านี่นะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยนี่มัน Yaris ราคาเกือบ 3 ล้านหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับผมอยากจะให้มองว่านี่มันคือ GR Yaris ที่ให้ performance ระดับน้องๆ รถแข่ง World Rally Championship และคนที่คุมแผนก GR ตอนนี้คือ Tommi Mäkinen นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยมันได้อารมณ์คล้ายๆกับเจ้า Evo 6 ตัว Tommi Mäkinen ที่สร้างชื่อเสียงให้เขาอย่างมากเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าเราจ่ายเงินไปเนี่ยเราได้รถ performance ขนาดนี้เข้าออกโค้งดีขนาดนี้เราได้รถเกือบ 300 ม้าพร้อมกับเกียร์ manual และระบบขับ 4 เนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ชอบขับรถชอบการเข้าออกโค้งเป็นแฟน WRC เนี่ยยังไงเนี่ยห้ามพลาดและเจ้า GR Yaris คันนี้นะครับเป็น limited ผลิตออกมาแค่ 25,000 คันเท่านั้นโอเคนะครับเพื่อนๆใครสนใจอยากจะหาซื้อ Toyota สักคันก็อย่าลืมมาที่ Toyota Buzz ได้นะครับหรือจะเอารถมา service มาสัมผัสบรรยากาศโรงแรม 5 ดาวที่โชว์รูมที่นี่ก็ทำได้เหมือนกันสามารถ walk in มาหรือจะโทรมา 1268 ที่มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเพื่อนๆทุกเรื่องนะครับยังไงก็ตามนะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะและใครเป็นแฟนรถบ้าน WRC คันนี้เหมือนผมบ้างก็มาลองคอมเมนต์กันได้นะเอาละครับคลิปนี้ก็จะจบลงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ